อัสสลามุอะลัยกุม ว่าพร้อมครับพร้อมครับ
ครับ <laughs> เชิญมิสเตอร์อแมนดาอาดาลีกรุ๊ปเลยครับผม <laughs> สงสัยพิมพ์น่าจะพิมพ์ชื่อผิด
อัลฮัมดุลิลละครับ
ครับเชิญครับ
ก็ ขอความสันติจงมีแด่เพื่อนๆ MBM นะครับทุกๆคนนะครับ วันนี้จริงแล้วนะครับไม่มีวิชาการอะไรแล้วก็ไม่มีตำราที่ไหนนะครับที่ผมออกมา พูดก็คือเป็นเรื่องของการแบ่งปันจากประสบการณ์จริงมากกว่านะครับก็อยู่กับอาชีพนี้มา ประมาณ30ปีนะครับ วันนี้นะครับช่วงความรู้เวลา15นาทีนะครับก็คิดว่าจะเป็นช่วงที่ผมตั้งใจคืออาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หัวข้อนะครับ ก็คือการที่เราทำธุรกิจนะครับเราก็ อยู่ในชีวิตสังคมของความเป็นจริงนะครับก็คือเราต้องการเติบโต เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นว่าใน corporate แบรนด์ใหญ่ๆในประเทศไทยเราเนี่ย นะครับส่วนมากก็จะเป็น ฮัลโหลครับมองเห็นผมไหมฮะ ฮัลโหลครับ
เห็น
เห็นครับเสียงชัดภาพชัดเลยครับ
ครับ
โอเคพอดีกล้องมันเพี้ยนไป นะครับโอเคนะครับก็เพราะนั้นวันนี้สิ่งที่ น้ำนิละนะครับพวกเราในกลุ่มของ MBM นะครับ เป็นที่ประจักษ์และชัดเจนมากขึ้นว่ามุสลิมเรานะครับสามารถทำธุรกิจได้แล้วก็ยืนหยัดอยู่บนพื้นฐานอยู่บนความเป็นจริงของหลักการอิสลามได้นะครับ วันนี้นะครับในเรื่องของ ผมเองนะครับอยู่ในตลาดของ cleaning equipment แล้วก็มาสู่ในตลาดของมาโฟกัสนะครับในเรื่องของตลาดยานยนต์และรถยนต์ นะครับ มันมีการตลาดที่บอกว่ามองให้กว้างมองให้ไกลนะครับแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่พวกเราอย่ายอมแพ้ก็คือมองให้ลึกนะครับก็คือการตลาดเชิงลึกนั่นเองครับ เพราะนั้นนะครับวันนี้การที่เรามาเป็น partner จริงๆแล้วนะครับประสบการณ์ของผมก็ส่วนในธุรกิจของผมนะฮะเพื่อนๆเอง พวกเราเองมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับแล้วผมก็เชื่อเพื่อนๆเราหลายคนอยู่ใน corporate ขนาดใหญ่ นะครับที่เราเป็น partner กับเขาอยู่แล้วเพราะนั้นวันนี้ผมแค่มา sharing ประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับและเผื่อน้องๆหรือพวกเราหลายคนนะครับที่กำลังเดินทางและต้อง MBM ต้องเติบโตไปด้วยกัน นะครับ เพราะนั้นทุกวันนี้นะครับที่ผมอยู่กับตลาดรถยนต์นะครับเราจะนำเข้าผลิตจำหน่ายมาเป็นสถาบัน academy มาเป็นสถาบันสอนที่ผ่านมาถึงวันนี้นะครับ18 ปีตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบันนะครับก็ประมาณเกือบ300 รุ่น แล้วก็พัฒนามาสู่แฟรนไชส์นะครับผมเป็นนักเรียนของกระทรวงพาณิชย์นะครับ DVD รุ่นที่ 21 นะครับแล้วก็ ในหลักการของแฟรนไชส์นี้นะครับทุกวันนี้ผมมีอยู่2แบรนด์ซึ่งเหมือนที่เพื่อนๆได้ยิน เพราะนั้นนะครับวันนี้คอนเซปต์ง่ายๆและสั้นๆนะครับที่ผมจะสรุปนะครับก็คือมีอยู่ประมาณ7หลักการนะครับหรือ7เรื่องที่เราต้อง ตระหนักแล้วก็พยายามที่ตั้งใจพัฒนานะครับและผมเชื่อว่าเพื่อนๆพวกเราทุกคนทำได้นะครับและตัวผมเองก็พยายามที่จะทำให้ดีขึ้นตลอดนะครับ เพราะนั้นนะครับผมใช้คำว่า7คุณสมบัตินะครับของการที่เราเป็น partner ก็คือคู่ค้านะครับหรือผู้ร่วมค้า นะครับหรือหุ้นส่วนแล้วแต่เราจะตีความหมายนะครับ เพราะนั้นข้อที่1นะครับ7เรื่องนะครับ7คุณสมบัตินะครับ1ก็คือเราต้อง นะครับสินค้าหรือธุรกิจหรือบริการของเราจะต้องเป็น ธุรกิจหรือ Product Service ที่มีความต้องการในตลาดอย่าง ที่เรามองให้ได้นะครับว่าต้องไม่ใช่สินค้ากระแส แต่เราต้องอยู่ใน Product และ Service ที่ผมใช้พูดคำพูดนี้เสมอว่าเราต้องอยู่ในสินค้าเกษียณนะครับก็คือเราทำวันนี้นะครับระยะสั้นระยะกลางระยะไกลนั่นคือคุณสมบัติตัวที่1เลยนะครับที่เราต้องตระหนักในการเลือกลงทุนนะครับข้อที่2ครับ สิ่งสำคัญยิ่งครับก็คือเราต้องพัฒนาธุรกิจของเราอย่างต่อเนื่อง นะครับให้เป็นที่รู้จักในตลาดนะครับ ให้กว้างไกลนะครับ เพราะว่าอะไรครับหลายครั้งหลายโอกาสที่เราอิ่มแล้วเราก็จะรู้สึกว่าพอแล้ว แต่แท้จริงแล้วมันยังมีผู้คนอีกมากที่เขายังไม่อิ่มเช่นเดียวกับโอกาสที่เราให้เรา นะครับวันนี้ในการทำธุรกิจเนี่ยถ้าเราตั้งเป้าหมายนะครับว่ายอดขายเราเท่านี้เรามี profit เท่านี้กำไรเท่านี้เรามองแค่ตัวเราหรือครอบครัวก็พอแล้วแต่แท้จริงแล้วเหมือนบางบริษัทพูดเมื่อสักครู่นะครับว่าเรายังมีพี่น้องมุสลิมเราทั่วโลก ยังมีมุสลิมเราที่ใกล้ตัวหรือคนที่เราต้องดูแลนะครับนั่นคือคนที่อ่อนแอกว่าเราเพราะฉะนั้นในความหมายของผมก็คือพัฒนาอย่าง อย่าหยุดนะครับเราอย่ามีคำว่าพอเพียงแต่ให้มีคำว่าแบ่งปันเพิ่มเข้ามาด้วย ข้อที่3ครับเราต้องสร้างจุดเด่น ธุรกิจทุกธุรกิจนะครับย่อมมีการแข่งขัน นะครับแต่สิ่งสำคัญยิ่งคืออะไร ก็คือความเป็นตัวเราหรือ identity ของเราหรือจุดที่เป็นอัตลักษณ์จุดเด่นในธุรกิจเดียวกันแต่ของเรามีความโดดเด่นกว่า เช่นบริษัทของผม AC Group นะครับสิ่งที่โดดเด่นนะครับไม่มีใครทำเหมือนผมก็คือ turnkey ภาษาวิศวกรรมเราเรียก turnkey ก็คือทำครบทุกอย่างเลยครับ ผมเริ่มต้นตั้งแต่เป็นวิศวกรเป็นช่างเทคนิคนะครับมาสู่การขาย มาสู่การผลิตมาสู่การนำเข้าเป็นตัวแทนของอเมริกาของเยอรมันและก็ของลาโวอิตาลีทุกจนถึงปัจจุบัน นะครับเป็น importer นะครับเป็น OEM ที่นำเข้าสินค้าจากจีน นะครับแล้วก็มาสู่ในเรื่องของการจำหน่ายนะครับมาเรื่องของการ educate นะครับที่เรา educate marketing ก็คือเป็นสถาบันดาลีอะคาเดมี่นะครับก็มีเจ้าเดียวใน น้ำนิรัตนะครับในโลกนะอินชาอัลลอฮ์ก็คงไม่มีใครสอนอาชีพ car care เหมือนผมแล้วก็สอนไม่ใช่สอนแค่วัน2วันปี2ปีนะครับผมสอนมาตั้งแต่ปี 2550 ที่บอกว่า นะครับด้วยเหตุผลและอะไรบางอย่างนะครับที่มาถึงวันนี้ได้นะครับ จุดโดดเด่นต่อมาก็คือพัฒนารูปแบบแฟรนไชส์นะครับ และไม่ใช่ใครเห็นทำแฟรนไชส์แล้วอยู่ๆก็ทำได้นะครับผมเป็นนักเรียนกระทรวงพาณิชย์ DBD นะครับทุกวันนี้ผมก็เป็นกรรมการสมาคม FLA นะครับอยู่ในสมาคมแฟรนไชส์ ต่อเนื่องนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าทุกเรื่องเช่น ลูกค้าอยากทำ car care ล้างรถนะครับไปเจอพื้นที่เล็กพื้นที่แคบแต่ traffic ดี ลูกค้าหนาแน่นนะครับผมก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นให้เขามีท็อปมาร์เก็ตให้เขา นะครับหรือมีห้างสรรพสินค้าให้เขานะครับต่อมาลูกค้าอยากได้สไตล์คนรุ่นใหม่ล้างรถ8นาที automatic car wash ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ คนไทยเรานะครับต้องการความสะดวกสะอาดรวดเร็วปลอดภัยประหยัดก็เป็นดาลีเอ็กเพรส automatic car wash ก็เป็นรูปแบบของแฟรนไชส์ที่โดดเด่นนะครับในเวลาที่ไม่กี่ปีนะครับ และยังสำคัญกว่านั้นโดดเด่นก็คืออะไรครับวันนี้ผมเป็นผู้ประกอบและผลิตเครื่องจักรเองครับกับเพื่อน โปรแกรม PLC เราเขียนเองเพราะฉะนั้นนั่นคือข้อที่3นะครับสิ่งที่เราต้องตระหนักนะครับในเรื่องของคำว่าเราต้องมีความโดดเด่นและแตกต่างนะครับ ให้แตกต่างจากคู่แข่งของเรานะครับข้อที่4ครับ ก็คือเราต้องมีความรู้นะครับมีความสามารถเป็น expert นะครับหรือว่าเป็น specialist ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือการอย่าหยุดนิ่งในเรื่องของการเรียนรู้พัฒนาตัวเราพัฒนาองค์กรนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็เห็นในสังคมของคนที่สำเร็จเนี่ยเขามีความรู้จริงๆเลยพอเราไปอยู่ใกล้คนสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เรารู้สึกว่าเราตัวเล็กๆความรู้เรานิดเดียวครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้เราอย่าหยุดนะครับให้เรามีพลังให้เรามีการเดินต่อไปนะครับนั่นก็คือข้อที่4ที่บอกว่า ในเรื่องของการสร้างสะสมความรู้ประสบการณ์ข้อที่5ครับ เราต้องเป็นบริษัทที่สำคัญยิ่งคืออะไรครับในหลักการอิสลามเราก็คือในเรื่องของอามานะห์หรือธรรมาภิบาลนะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลย ต้องมีความซื่อสัตย์มีความยุติธรรมนะครับแล้วก็เป็นผู้ให้ Dalleeclean นะครับเป็นชื่อสินค้าเป็น local brand Dalleeclean Thailand นะครับให้คุณค่ามากกว่าความสะอาด Keep Value More Than Clean นะครับผมตระหนักอยู่เสมอว่าความสะอาดนะครับที่ทางหลักการอิสลามเราที่บอกความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งของความศรัทธาและความสะอาดนั้นต้องไปจากภายในด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในสิ่งที่เราต้องตระหนักมันก็อยู่ในเรื่องธรรมาภิบาลเพราะฉะนั้นเราสามารถเอาหลักการอิสลามทั้งหมดนะครับมาตระหนักในการดำรงชีวิตทำให้ผมมีความ มั่นใจนะครับมีความเข้มแข็งมีความมุ่งมั่นในหลักการที่ถูกต้องยิ่งขึ้นครับตัวนี้ นะครับนั่นก็คือการบริหารจัดการในหลักของธรรมาภิบาลนะครับหรือการที่ไม่เอาเปรียบใครนะครับพร้อมเป็นผู้ให้และแบ่งปันนะครับ ข้อที่6นะครับเราจะต้องสร้าง การที่เราไปเป็น partner นะครับกับธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ย ทุกคนอย่าลืมว่าพื้นฐานที่เขาเลือกเราเราเลือกเขาเนี่ย นะครับก็คือการให้เกิดประโยชน์ร่วมกัน เพราะนั้นไม่มีธุรกิจไหนครับที่เขา ทำหรือเชิญเราไปร่วมยิ่งนอนมุสลิมนี่นะครับ ถ้าไม่อยู่บนพื้นฐานของประโยชน์ที่เขาได้รับและในความเป็นจริงอีกนะครับเขาได้รับมากกว่าเราด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในส่วนของการเป็นเราเป็น partner เป็นคู่ค้ากับใครเนี่ยเราตัวเราต้องสร้างคุณค่า นะครับให้กับตัวเขาให้กับองค์กรของเขาครับ และก็สุดท้ายนะครับข้อที่7นะครับก็คือ เราจะต้องมีความมั่นใจในธุรกิจของเรา ว่าธุรกิจของเรานะครับสามารถเดินร่วมและเติบโตไปด้วยกันได้กับเขาครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือใน การที่เราบอกว่าเขาเข้าไปเป็นหรือโอกาสไปเป็น partner กับบริษัทขนาดใหญ่หรือธุรกิจขนาดใหญ่ซึ่งเพื่อนๆก็ contact อยู่แล้วหรือหลายคนกำลังมองหาโอกาสครับวันนี้ในส่วนของ AC Group Dalleeclean นะครับบางอนันต์เองก็สรุปและแบ่งปันอยู่ประมาณออกมาเป็น7ข้อครับประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับขอเชิญครับเผื่อมีคำถามอะไรหรือแลกเปลี่ยนความคิดกันครับ
ครับผม ตอนนี้เป็นช่วง Q&A ครับไม่ทราบว่ามี คำถามอะไรที่จะถามบางอนันต์กันไหมครับผม ยกมือ แจ้งเปิดไมค์แล้วก็แจ้งได้เลยนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
เมื่อกี้บางอนันต์ใช้เวลาไม่เยอะครับก็เลย
ครับคือตั้งใจเป็น sharing มากกว่าครับวันนี้แลกเปลี่ยนประสบการณ์มากกว่าเพราะว่ามันไม่มีตำรามาสอน
เออ ครับผม บางประดิษฐ์ บางประดิษฐ์มีคำถามไหมครับ เห็นเปิดไมค์
ครับ ผม วันนี้ชื่นชมบางอนันต์นะฮะที่สามารถขับรถแล้วก็เป็นวิทยากรได้ด้วยเห็นถึงความมุ่งมั่นเลยอ่ะ
ครับ
มุ่งมั่นซึ่งปกติคนธรรมดาน่าจะทำไม่ได้อย่างผมนะ <laughs> น่าจะ
ครับ ตอนนี้ลงทางด่วนแล้วฮะลงทางด่วนแล้วลงพระรามเก้าแล้ว
ชื่นชม โอเคนะครับผมเอาที่ปลอดภัยเนาะ
สอบถามได้ครับมีอะไรแลกเปลี่ยนกันครับหรือจะ sharing ประสบการณ์ที่เพื่อนๆทำอยู่นะครับ ก็ ลองแชร์กันมาได้บอกกันมาได้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนเราพวกเรา MBM
ผมถามนิดนึงนะครับผมมีคำถามนิดนึงคือปัจจุบันเนี่ย
ครับ
สถานี น้ำมันทุกที่เลยเนี่ยจะเปิดหัว เขาเรียกอะไรไฟฟ้าชาร์จไฟฟ้านะฮะผม
ครับครับ
อ่าอันนี้ว่าบางอนันต์มีโครงการที่จะก้าวไปตรงนั้นไหมเพราะเห็นว่าเกือบจะทุกที่เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างของผมที่ทำธุรกิจให้เช่าที่ดิน เพื่อทำปั๊มน้ำมันอ่ะตอนนี้ทั้งสองปั๊มเลยเนี่ยมาทำเรื่องขอเซ็นให้ อนุญาตให้ไปขออนุญาตทำหัวรถไฟฟ้าเนี่ยนะฮะก็เห็นว่าตรงเนี้ยมันกำลังเติบโตบางอนันต์มีแนวคิดที่จะทำพวกนี้ไหมครับ
ครับ ครับอัมนิละครับบังดิดครับพวกเราเพื่อนๆครับก็คือว่า ในเรื่องของตัวนี้มันจะขึ้นกับกรมพลังงาน นะครับมันจะมีผลในเรื่องของบ้านเรานะครับสิ่งที่เราต้องยอมรับให้ได้ว่าทุกอย่างมันอยู่บนพื้นฐานของการเมือง นะครับนั่นคือข้อที่หนึ่ง นะครับก็คือผลประโยชน์ร่วมเช่นเดียวกันละครับข้อที่สองครับตัวนี้ผมขึ้นกับกรมพลังงานเกี่ยวกับการขออนุญาตนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนั่นคือเรื่องที่สองนะครับ ประเด็นที่สามครับในเรื่องของคอสหรือต้นทุนในการติดตั้งต่อที่ตอนแรกนะครับผมเข้าใจว่า 300,000 400,000 ก็เปิดได้นะครับ วันนี้ต่อหัวจ่ายนี่นะครับต่อหัว charger นี่บวกลบประมาณ2 ล้านครับบังดิดครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของโครงการของผมวันนี้นะครับเดินคู่กันครับเดินคู่กับคนที่ทำธุรกิจด้านทำให้บริการการ charger หรือการจ่ายนั่นเองครับบังดิดครับ
ครับ อืม
ครับผมมีคำถามว่าบางอนันต์
ครับน้องสวัสดีครับ
ครับ บางอนันต์ทำคือขายแฟรนไชส์เนี่ยแน่นอนว่ามันก็คือต้องมีการขยายสาขาเพิ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับครับ
ทีเนี้ย ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเลยเนี่ยที่ผมคิดว่า ผมคิดว่าอยากจะทราบเรื่องการบริหารจัดการของบางอนันต์ว่าทำในส่วนนี้ยังไงก็คือเรื่องเกี่ยวกับการก่อสร้างสถานที่ครับคือไม่ทราบว่า บางอนันต์ เซ็น sign contract กับผู้รับเหมายังไงในการก่อสร้างแฟรนไชส์แต่ละสถานที่แต่ละสถานที่เพราะว่าขนาด ขนาดคนที่เขาแบบจ้างช่างมาทำบ้านเนี่ยแค่บ้านของตัวเองหลังเดียวเนี่ยยังมีปัญหามากมายเลยครับเจอปัญหาช่าง
ครับ
ไม่จ้างไม่ดูงานบ้างช่างทิ้งงานบ้างช่างโกงบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้ว
ครับครับ
อันนี้บางอาจารย์แก้ปัญหาในเรื่องการก่อสร้างที่จะต้องสร้างหลายๆสาขาเนี้ยยังไงครับ
ครับ
มี contact ยังไงช่วยแบ่งปันหน่อยเผื่อว่าเราจะเอาสัญญาเนี้ยไปใช้ adapt ดัดแปลงกับการก่อสร้างบ้านหรือว่าก่อสร้างธุรกิจของเราส่วนตัวได้ครับผม
ครับอามิละครับ ของบางอนันต์นะครับตอนนี้ในเดือนนี้นะครับจะ กำลังโรงงานก่อสร้างประมาณ5ที่นะครับอีก5 ที่
เนี่ย
ซึ่งไซส์การก่อสร้างและงบของแฟรนไชส์ผมบวกลบอยู่ที่4ล้านนะครับค่าแฟรนไชส์ผมอยู่ประมาณ2ล้าน
อ่า
ค่าก่อสร้างอยู่ประมาณ1.5 ล้านถึง2ล้านครับเพราะนั้นเป็นตัวเลขนะครับที่ไม่ค่อนข้างจะสูงสักนิดหนึ่งไม่ถือว่าเป็น kiosk ทั่วไปนะฮะในหลัก4ล้านนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่น้องโคซีถามเป็นคำถามที่ดีมากครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือปัญหาย่อมมีนะครับแต่หลักที่บางอนันต์ยืนตรงนี้ได้ข้อที่1นะครับก็คือในเรื่องของคำว่าลูกสู้ลูกอึดนะฮะเราต้องมีอยู่แล้วพวกเราทุกคนมีอยู่แล้ว ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราสอบผ่านหรือไม่ผ่านกับปัญหาที่ผ่านมาข้อที่1ก็คือสู้และอึดครับข้อที่2ก็คือเวลาครับ ต้องใช้เวลาในการเดินทางมาจนเกิดประสบการณ์ครับ ข้อที่3วันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันที่ผมตั้งใจนะครับว่า ขอให้เราเป็นผ้าขาวนะครับใส่เสื้อสีขาวแล้วเราจะรู้เลยว่าอะไรสีดำมันเข้ามาหาเราครับแต่ถ้าเราใส่เสื้อสีดำเหมือนเมื่อก่อนเสื้อสีเทาเราไม่รู้ว่าสิ่งสกปรกนั้นคืออะไรเช่นเดียวกันครับคนที่เข้ามาหาเราวันนี้ผมได้เพื่อนดีๆ
อืม
ผมได้ partner ดีๆเป็น construction ดีๆครับที่เข้ามามีอยู่ประมาณ 3-4 ทีมครับ
อ๋อทำเป็นแล้วครับ
ต่อมาครับในเรื่องของ การทำงานนะครับแต่ละที่ที่ผมบอกย่อมมี partner คือคู่ค้านะครับ คู่ค้าของเราสำคัญมากเรื่องนี้นะครับและยิ่งพอมาอยู่ในส่วนบางอนันต์อยู่ปั๊มน้ำมันนะฮะ อยู่กับห้างสรรพสินค้านี่ปั๊มน้ำมันมันจะมีกฎหมายหลายตัวมากนะครับตัวแรกก็คือพื้นที่ที่อยู่ในกรมควบคุมด้วยกรมพลังงานครับ ทำอะไรไม่ได้เลยนิดหน่อยอะไรไม่ได้เลยครับกรมพลังงานเพราะเกี่ยวเรื่องความปลอดภัยเรื่องความเสี่ยงเรื่องอะไรต่างๆเราก็ต้องรู้ต้องศึกษานะครับ
อืม
แล้วก็มาในส่วนของพื้นที่ไหนนอกเหนือในปั๊มหนึ่งปั๊มเนี้ยเหมือนของบางประดิษฐ์มันจะมีพื้นที่ที่ไม่ได้เกตของกรมพลังงานควบคุมก็ทำอะไรได้ให้หน่อยต่อไปการขออนุญาตต้องถูกต้องนะครับขึ้นอยู่กับเขตนะครับถ้าเป็นนอกเหนือกรมพลังงานถ้าอยู่ในกรมพลังงานก็ต้องขึ้นกับกทมครับ เพราะนั้นวันนี้ในการเลือกคู่ค้าเลือก partner นะครับอย่างน้อยเรามี 2-3 รายนะครับแล้วก็เราให้ว่าเราต้องพยายามนะครับมองหาคู่ค้าที่ดีแล้วผมเรียนรู้ว่าคู่ค้าที่ดีนะครับว่า เราก็จะเจอจริงๆนะถ้าเราไม่คิดเอาเปรียบเขาก็ไม่คิดเอาเปรียบเราแล้วเราให้ส่งมาครับน้องโคทีครับ
อืมกันละครับก็ อยากจะให้ถ้าสม
เดี๋ยว
คือตรงเนี้ยบางอนันต์มีคู่ค้าที่ดีอยู่ให้เลือกอยู่ประมาณสองสามเจ้าเนี่ยครับ
โอเค
ก็จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนเพื่อนสมาชิกด้วยเพราะเกิดในอนาคตเพื่อนเพื่อนสมาชิกต้องการที่จะขยายสาขาหรือว่าก่อสร้างอะไรเงี้ยก็จะสามารถ
ครับ ครับ
ได้ partner ดีๆจากบางอนันต์มาด้วยครับผมอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ
ครับ ครับยินดีครับยินดีผมอยากจะให้แบ่งปันนะฮะที่ผมมีโอกาสมีงานนะครับวันนี้ที่บอกตั้งแต่ต้นว่า บริษัทก่อสร้างก็ดีหรือหลายๆองค์กรก็ดีครับเรามาช่วยกัน
ครับ
ครับ
โอเคผม
ขอเชิญครับ
ขอถามข้อหนึ่งนะ
ครับ
ข้อสามบางนันจำได้ไหมข้ออะไร
ข้อที่สามทบทวนให้ผมหน่อยขับรถอยู่ ข้อที่สามคือความน่าจะเป็น
ผมว่าข้อสามนี่เป็นข้อที่น่าประทับใจมากนะคือการเขาเรียกว่าสร้าง
ครับ
differentiate ให้กับสินค้าคือตัวจุดเด่นสินค้าบางอนันต์น่ะ ไอ้จุดเปลี่ยนที่บางอนันต์มีสินค้าแล้วประดิษฐ์สินค้าไอ้ตัวที่เป็นตัวอัตโนมัติขึ้นมาเองเนี่ย มันมีจุดเริ่มต้นมายังไงฮะผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่
ครับ
อย่างที่บอกในตลาดเนี่ยมันส่วนใหญ่จะเป็น import เข้ามาแล้วก็
ใช่
บางอนันต์ก็คงเห็นจุดด้อยที่ผมเคยคุยคร่าวๆจับบางอย่างได้จุดด้อยในเรื่องของความเป็นเจ้าของรถที่มันรักทุกเรื่องอะ
ครับ
แต่บางอนันต์จะลดข้อด้อยตรงนั้นออกไปด้วยการประดิษฐ์ขึ้นมาเองในเรื่องของความคล่องตัวแล้วก็เซิร์ฟในเรื่องของ ความต้องการของลูกค้าพอจะแชร์ได้ไหมฮะอันนี้
ได้ครับได้ครับท่านมิตรครับ ประเด็นของผมก็คล้ายกับเพื่อนนะฮะเมื่อเราอยู่กับอาชีพหรือวงการไหนเนี่ยเราก็จะมีประสบการณ์เรารู้ปัญหาเรารู้โอกาสเดิมทีเครื่องเนี่ยจริงๆไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับมีมาตั้งแต่รุ่นผมเข้าวงการอีกระบบล้างรถอัตโนมัตินะครับมีแปลง นะครับแล้วพอเมืองนอกพัฒนาว่าถ้ามันมีแปลงก็รถอันตรายอุบัติเหตุเป็นรอยนะครับก็จึงเกิดรุ่นที่มันไม่มีผลแปลง ก่อนหน้านี้นะครับผมมีคู่ค้ามี partner เป็นคนจีนคนไต้หวันนะครับเราก็นำเข้าสินค้าเครื่องใหม่นำเข้าสินค้าเครื่อง second hand แต่ส่วนมากแล้วมันเป็นระบบ มันมีขนแปลง ต่อมาในการที่เราเจอปัญหาและการแก้นะครับเราก็คิดว่าคนไทยมันไม่ใช่ต่างชาติ แล้วก็เลยกลายมาเป็นว่าเครื่องถ้าเราทำได้โดยที่ไม่มีแปลงไปสัมผัสรถนะครับก็ทำให้รถไม่อันตรายไม่หักไม่แตกไม่เป็นรอยนะครับแต่ก็เจอปัญหาว่ามันไม่สะอาดอีกนะครับก็เราต้องมาคำนึงว่าคนไทยชอบเรื่องความสะอาด เพราะนั้นวันนี้ในส่วนของตัวเครื่องอัตโนมัตินะครับ ที่เรามาถึงวันนี้ก็เรียนเพื่อนๆเลยครับว่าใช้หลักของการ Copy นะครับแล้วก็การพัฒนา แล้วก็พยายามที่ดีไซน์เครื่องออกมาให้ตรงกับที่คนไทยต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมืองนอกเนี่ยระบบของเครื่องของผมเนี่ย เมืองนอกจะไม่ชอบเพราะว่าอะไรหนึ่งนะครับมันต้องใช้น้ำเยอะฮะสิงคโปร์ญี่ปุ่นมาเลหรือในกลุ่มประเทศที่มีปัญหาเรื่องน้ำนี่ฮะแต่บ้านไทยเราค่าน้ำเนี่ยครับมันถูกมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้รับโอกาสตรงนี้ว่าเครื่องอัตโนมัติที่ไม่มีแปลงเนี่ยต้องใช้น้ำเยอะ นะครับแต่แล้วก็ค่าคอสข้อที่2นะครับก็คือในเรื่องของแรงงาน เมืองนอกที่เขาใช้อัตโนมัติเนี่ยค่าแรงนะครับเหมือนออสเตรเลียเนี่ยเขาล้างรถในวันหนึ่งค่าแรงขั้นต่ำของเขาวันละ 3,500 ถึง 4,000 นะครับแต่บ้านเราค่าแรงยังไม่แพงนะครับยังหาได้ นะครับวันนั้นที่บางอามิตถามว่าที่มาที่ไปของเครื่องเนี่ยผมมี partner ที่ดีครับเป็นเพื่อนที่เขียนพวก automation ครับ ทำ PLC ได้เก่งมีโรงงานเหล็กครับก็เป็นคู่ค้าที่เริ่มต้นจากเล็กๆครับเราก็ซื้อเครื่องมา4ตัวตอนสมัยแล้วก็มายำโน่นยำนี่แก้ปัญหาจนเหลือตัวเดียวตัวเดียวก็กลายมาเป็นเราพัฒนาและก๊อปปี้นะครับ จนมาเป็นเครื่องนะครับที่ออกมา ซึ่งวันนี้เครื่องตัวใหม่ของผมนะฮะจะเป็นระบบ เป็นแดนออโต้ฮะระบบรุ่นใหม่ที่ติดตั้งเนี่ยระบบตัว วิ่ง360เนี่ยก็ถูกแก้ไขพัฒนาออกมาอีกครับนี่คือที่พัฒนามาถึงวันนี้ครับบางอามิตรครับ
โอเคครับประทับใจมากครับอันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
ผม
ครับขอสอบถามบางอนันต์
ผม มีเชิญครับมีใครถามครับเชิญครับ
นิดนึงครับ ครับ
ครับ
นัดเองช่วงหลังเนี่ยครับไปใช้บริการที่ดาลีเอ็กเพรสอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอเลยนะครับ จากสิ่งที่เห็นนะครับนอกจาก เทคโนโลยีสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือพนักงานนะครับบางอนันต์
ครับ
นัดเห็นพนักงานเนี่ยดูขยันขันแข็งครับแล้วก็ ส่วนใหญ่หน้าซ้ำฮะ นัดจึง มีคำถามว่าบางอนันต์ทำยังไงให้ พนักงานคงอยู่นะครับกับเรานานๆนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะคนที่เขา ปิดการขายว่าวันนี้จะทำแบบไหนอย่างเงี้ยครับเขาพยายาม add on ฮะ add on ให้ซื้อ
<laughs> ครับ
แพ็กเกจต่างๆเพิ่มขึ้นเนี่ยจากเริ่มต้น 99 เนี่ย
ครับ
หลายๆครั้งเหลือเกินนัดเห็นบางคน จ่ายต่อครั้งเนี่ยกลายเป็น300กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
บางอนันต์ทำเนี่ยข้อแรกนะครับทำยังไงให้ พนักงานตื่นตัวในการสร้าง value ให้กับ Dali Express ข้อที่ 2ในเมื่อพนักงานตั้งใจแบบนี้แล้วบางอนันต์ให้อะไรกับพวกเขากลับไปบ้างครับ2 คำถามครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับนัทครับบางนั้น
ครับ
อยู่กับอาชีพนี้25 ปีนะครับลูกน้องผมถ้านั่งบวกลบนี่ประมาณ500กว่าคนนะครับที่เข้าและออกเข้าและออกนะครับแล้วช่วงหลังมาบริหารรางรถเนี่ยก็มีต่างด้าวมี3จังหวัดนะครับมีพม่ามีคนไทย นะครับถามว่าปัญหาเรื่องคนนะครับเป็นเรื่องปกติขอให้เพื่อนๆสู้นะครับไม่มันเห็นเรามองไปภาพหน้าปกในสมูททุกองค์กรครับแต่ด้านหลังนี่แก้ปัญหากันพอสมควรแต่มาถึงวันนี้ด้วยประสบการณ์ที่เราผ่านมานะครับนัททำให้เราได้รู้ว่าจุดอ่อนของเราคืออะไรจุดแข็งของเราคืออะไร เพราะนั้นวันนี้สำคัญพื้นฐานที่ผมบอกการบริหารคนเนี่ยนะครับถ้าเราเข้าใจว่าหนึ่ง นะครับเขามาอยู่กับเราเนี่ยต้องการรายได้ที่ดี สองเขามาอยู่กับเราต้องการสวัสดิการที่ดีและสามเขามาอยู่กับเราต้องการสิ่งแวดล้อมที่ดีนี่คือกฎของบริหารบุคคลนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ นะครับที่บางอนันต์ใช้นะครับก็คือ หลักของงานบริการเนี่ยนะครับเราอย่าลืมเรื่องของคำว่า incentive นะครับในเรื่องของแรงจูงใจเบี้ยจูงใจหรือ commission นะครับที่ ที่เราจำเป็นจะต้องใส่เข้าไปในระบบการบริหารจัดการนะครับยิ่งน้องๆของผมมันรับเป็นค่าแรงขั้นต่ำทั้งหมดเลย นะครับ เพราะนั้นในส่วนของพื้นฐานนะครับรายได้ที่ดีสวัสดิการที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีข้อที่2ค่าตอบแทนนะครับอย่าต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำข้อที่3สวัสดิการต้องให้เต็มให้ครบข้อที่4ต้องมี incentive แรงจูงใจ นะครับข้อที่5นะครับระบบการบริหารของผม1สาขามีระบบ operation นะครับ ทีมล้างรถ2มีฝ่ายขายที่นัดเห็นนะครับ1คนเป็นฝ่าย reception ข้อที่3มี manager หรือหัวหน้าศูนย์ต่อสาขาครับแล้ว4ก็คือมีผู้จัดการเขตครับที่คอยวิ่งคอยจ้ำจี้จ้ำไช เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของการขายนะครับน้องๆจะมีแรงจูงใจอยู่ในนั้นครับตรงนั้น แล้วก็สิ่งสำคัญยิ่งครับวันนี้ความรู้สึกในหัวใจผมหรือทุกคนที่เราตระหนักว่าน้องๆไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือ3จังหวัดเนี่ย ผมไม่มีความรู้สึกว่าเขาเป็นต่างด้าวตรงนั้น มีอะไรซื้อไปฝากซื้อไปกินแต่ผมบริหารนี่ค่อนข้างดุตรงนั้นค่อนข้างโหดค่อนข้าง ใช้คำว่า มันมีคนออกเยอะแต่ว่ามันก็เป็นหลักของการบริหารที่มีเทคนิคของแต่ละคนมีตั้งพระเดชพระคุณครับตรงนั้นครับ
ครับโอ้ขอบคุณครับ
ผมมีหนึ่งคำถามแต่ว่าไม่ทราบว่าท่านอื่นมีคำถามอะไรเพิ่มอีกไหมฮะ
ครับครับ
<laughs> ครับ
ครับเชิญครับ
โอเค
ขอผมมีหนึ่งคำถามครับคุณซีบางคุณนายขอหนึ่งคำถาม
งั้นขอผม โอเคเชิญครับ
โอเคผมเข้าไปในเซเว่นเนี่ยที่ผ่านมาอาจจะเมื่อปีที่แล้วหรือ2 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีขนมหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยของแบรนด์อื่นๆแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยผมเข้าไปปรากฏว่าของแบรนด์อื่นหมดไม่มีแล้วมีแต่ของยี่ห้อเซเว่นมีแต่ของยี่ห้อ อะไรล่ะยี่ห้อของเขาเองอ่ะ
เลอแปง ของเขา
เป็นแบรนด์ของเขาเองเออผมกำลังคิดว่าถ้าสมมุติผมจะทำขนมไปแล้วก็ไปคุยกับเซเว่นเนี่ยหวังจะขายในปริมาณมากเนี่ย ผมก็กลัวว่า ในอีกสักปีหนึ่งเขาก็จะเอาขนมของเขาเองเนี่ยเข้ามาขายตรงนี้เนี่ยคุณนันมีความคิดเห็นอย่างไรครับ
อันทำนี่แหละครับรู้ไหมครับคำถามนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ต่างอะไรกับพวกเราหรือน้องๆหรือหลายคนแต่มาถึงวันนี้คำถามนี้ก็เรียกว่าคำถามในเชิงของสิ่งที่เราต้อง protection หรือระมัดระวังหรือมีความกังวลมีความกลัว วันนี้สิ่งที่ผมสอบผ่านอันนี้แล้วนะครับว่าผมเคยกันผมเคย protect นะครับผมเคยหวงผมเคยบอกว่านี่คือของฉันนี่คือความคิดฉันนี่คือสิ่งที่ฉันเก่งนะครับ แต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อผมตระหนักว่าทุกอย่างนะครับมาจากอัลลอฮ์ ริสกีมาจากอัลลอฮ์ผลลัพธ์มาจากอัลลอฮ์นะครับหน้าที่ผมกระทำเพื่อนๆครับท่านเลขาครับวันนี้สิ่งที่ผมเดินเนี่ยผมไม่เคยเช็คสต็อกในบริษัทผมเลยแล้วสิ่งที่ผมทำเนี่ยข้อมูลผมสอนไฟล์500กว่าไฟล์ผมให้ลูกค้าหมดเลยเช่นเดียวกันครับวันนี้ผมเข้าไปในส่วนของ 7-Eleven เนี่ยตอนแรกผมดีใจมากเลยนะครับผมเข้าใจว่าเขาจะซื้อกิจการผมในตอนเริ่มต้นก็บอกไม่ใช่บางอนันต์ผมเลือกคุณมาให้เป็นผู้เช่านะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของวันนี้นะครับว่า ผมในส่วนตัวนะฮะคือมีความเชื่อมั่นว่าในเมื่ออัลเลาะห์ให้เรานะครับเขาก็เอาของเราไปไม่ได้ นั่นคือหลักปฏิบัตินะครับแล้วก็ทำให้เราอะไรครับทำให้เราตระหนักพัฒนาตลอดเวลา และก็สิ่งสำคัญยิ่งก็คือว่า ทำให้หัวใจเราเนี่ยนี่คือสิ่งที่บอกครับว่าคนอื่นไม่สามารถรู้หรือไม่มองเห็นเหมือนเรา และสิ่งที่สำคัญยิ่งอีกครับว่าเราพร้อมจะให้กับคนอื่น นะครับเช่นคาแคร์ผมเปิดได้ทั่วประเทศไทย นะครับเพราะนั้นหลักการอย่างนี้ครับที่กลับมาว่าอาจจะมีสินค้าผมหรือสินค้าเพื่อนๆเนี่ยเราจะเจอในสังคมที่มีการก๊อปปี้กัน แต่ให้พวกเราดูอยู่สินค้าสักตัวหนึ่งที่มีจุดยืนในเซเว่นครับ ก็คือขนมปังความเมาส์ครับ
อืม
อย่างไรก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งนะครับอันนี้ครับเพราะนั้นวันนี้นะครับขอให้ พวกเราให้สุดนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ตะวะกันครับอามิลาครับ
ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวขอผมปิดเป็นคำถามสุดท้ายนะครับ
ครับ
<laughs> ก็ คำถามผมจะค่อนข้างจะลึกนิดนึงนะครับถ้าบางอนันต์ตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้คือพอดีเห็นหนึ่งใน
ได้ ครับ
เมื่อกี้ครับ8-9ข้อเมื่อกี้ที่โชว์มาเดี๋ยวผมขอย้อนไปหน่อยฮะ
ครับ ครับ
นี่ก็ มีข้อหนึ่งจะพูดเกี่ยวกับเรื่องธรรมาภิบาลนะครับ
ครับ
ข้อ5ครับ
ครับ
เป็นต้องเป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาลผมถามนิดนึงครับ เวลาบางอนันต์ไปดีลกับบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปตทเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับบางจากหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้ตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับคือผมอยากทราบว่า
ครับ
ไอ้ทางเจ้าหน้าที่หรือว่าบุคลากรทางบริษัทยักษ์ๆพวกเนี้ย เขามีธรรมาภิบาลมากพอไหมครับหรือว่าเขามีการ
ครับ
หรือว่าเขามีการเรียกรับผลประโยชน์อะไรจากเราไหม
ผม ครับดีมากๆครับน้องวอซีครับ
ที่เราไปหุ้นส่วนกับเขา
คำถามนี้นะครับแล้วผมตอบได้ชัดนะครับแล้วชัดเกิน
ครับ
100% ด้วย
ครับ
สิ่งที่เราต้องชื่นชมระดับแรกนะครับก็คือบริษัทบางจากมหาชน บริษัทบางจากมหาชนบริหารระบบเหมือนราชการเลยครับไม่มีเรื่องอื่นเลยเขาบริหารแบบธรรมาภิบาล เหมือนที่พวกเราได้ยินหรือรู้จักนั่นคือบางจาก ต่อมานะครับผมอยู่กับปตท.อยู่กับบริษัทอื่นๆซึ่งในสิ่งที่ปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้บอกตรงเลยว่าในส่วนบางอนันต์เราให้ว่ามันเปลี่ยนชีวิตตัวเองมาเกือบ10
ครับ
กว่าปีแล้ว ไม่มีเรื่องของใต้โต๊ะไม่มีเรื่องคอมมิชชั่น ไม่มีเรื่องที่ไม่ถูกต้องเลยครับ
อืมทำอยู่แล้ว
แล้วก็ผมกลับมาว่าวันนี้ผมรู้สึกภูมิใจได้ว่าคนของบริษัทเหล่านี้มาเป็นหุ้นส่วนผมมาร่วมทุนกับผมมาหุ้นกับผมมากขึ้นครับโดยใช้หลักการที่ถูกต้อง ก็เพราะว่าอะไรก็เพราะเขาจะเห็นว่าบางอนันต์เป็นคนอย่างไรบริษัทบางอนันต์ทำแบบไหนนะครับนั่นคือมันพิสูจน์ด้วยเวลาที่เราเดินทางและพิสูจน์ด้วยการกระทำวันนี้ว่าเขาหลายคนแต่ไม่ใช่มาร่วมในเชิงของ corporate นะแต่มาร่วมในเชิงของบุคคลผู้บริหารครับมาเป็นหุ้นกับผมครับ นั่นคือที่น้องฟาวซีถามนะครับว่า
อืม
ธรรมาภิบาลหรือหลายๆอย่างแต่ความหมายที่พวกเราเข้าใจไม่ยากกันนะครับก็คือของบางอนันต์ใช้หลักอิสลามใช้หลักการที่ถูกต้องใช้ในสิ่งที่ คือความเป็นตัวของตัวบางอนันต์หรือตัวณวันนี้อะไรที่ผมไม่ทำผมไม่ชอบผมก็จะไม่ให้นะครับแล้วก็คนไหนที่เขารับไม่ได้เขาก็จะไปจากผมครับประมาณนั้นครับน้องวสีแล้วสิ่งที่เราเห็นจะมีคนดีเข้ามาแทนที่ครับน้องวสีครับขอบคุณครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับผมก็ ขอบคุณบางอนันต์มากๆวันนี้ได้รับความรู้ในเรื่องของการเป็น partner กับแบรนด์ใหญ่นะครับมากมายนะฮะก็อันนี้คือจากประสบการณ์ตรงเลยนะฮะมันคงไม่มี
ครับ
ความรู้ไหนที่จะมีประโยชน์มากกว่าประสบการณ์ตรงๆแล้วอีกแล้วนะครับผมก็ ทุกท่านสามารถนำไปใช้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณวิทยากรนะครับทางคุณอนันต์ยาชรัตน์นะครับผมในช่วง
ครับ
ความรู้คู่ธุรกิจนะครับ ครับขอบคุณมากครับ